สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันค่ะกับช่องนิชาเหรียญโปรยทาน เดี๋ยววันนี้เรามาทำดอกไม้กันดีกว่า โดยใช้หลอดพลาสติกเหมือนเคยค่ะ เราก็จะได้ดอกแบบนี้มานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญของเราค่ะ ที่เราพับกับริบบิ้นนะ อันนี้ก็น่าจะไม่ยากจนเกินไปนะ ความยากนี่อยู่ระดับปานกลางก็แล้วกันนะคะ เราจะตัดกลีบนอกแบบนี้ค่ะ ประมาณ 6 กลีบด้วยกันค่ะ เลือกสีสันได้ตามใจชอบนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราตัดกลีบใหญ่ก่อนเลย ตัดหลอดมาประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ 6 ชิ้น เราใช้ทั้งหมด 6 กลีบค่ะ ก่อนจะทำอะไรเราก็ต้องอย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ย เราต้องจัดการรีดหลอดของเราเนี่ยให้แบนก่อนนะคะ ตัดเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ปลายแหลม แล้วก็โค้งลงนะคะ แล้วก็โค้งออกไปแบบนี้ค่ะ ดัดออกไปโค้งออกไปแบบนี้ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อเราตัดมาแล้วก็ใช้กุญแจค่ะ มาดัดนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวลองตัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ รีดหลอดของเราให้แบนก่อนค่ะ กรรไกรมีแบบไหนใช้แบบนั้นตัดได้หมดนะคะ อยู่ที่ฝีมือเราค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะ ให้ปลายแหลมแล้วก็โค้งลง แบบนี้เลยนำกุญแจมาดัดค่ะ ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ 3 ครั้ง 4 ครั้งก็ได้ละ เราก็จะได้ประมาณนี้เราตัดสีชมพูเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ตัดทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ 6 กลีบนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นสีขาวค่ะ สีขาวเราใช้ 5 กลีบด้วยกันนะคะ แต่ว่าขนาดจะเล็กลงประมาณหลอดน่าจะอยู่ในประมาณสัก 3.5 มิลนะคะ ตัดมา 3 เซนค่ะ ความยาว 3 เซน เราใช้ 5 กลีบนะคะสำหรับสีขาว เราก็ตัดเหมือนกันค่ะ คล้ายๆใบไม้ค่ะ ตัดให้ปลายแหลมแล้วก็โค้งแบบนี้ แล้วด้านหลังก็โค้งลงไปเลย แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราตัดออกมาแล้ว ก็ใช้กุญแจมา ดัดเหมือนเคยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัดโค้งปลายแหลม แล้วก็โค้งลงแบบนี้เลย เราก็จะได้แบบนี้มานะคะ ทั้ง6กลีบ 5 กลีบด้วยกันค่ะ สีชมพูเราใช้ 6 กลีบ สีขาวเราใช้ 5 กลีบค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำตรงกลางก็คือเกสรนั่นเอง เกสรตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้สีเหลืองค่ะ หลอดสีเหลืองขนาดปกติธรรมดาที่เราใช้ดูดน้ำกันนั่นเองค่ะ นำมารีดก่อนนะคะ ให้แบน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องใช้ลวดค่ะ เส้นเล็กๆ สอดเข้าไปในหลอดนะคะ ดันเส้นลวดให้อยู่ด้านบนสุดเลยค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ซอยเล็กๆเลยนะคะ ตัดไปจนสุดปลายหลอดเลยค่ะ ค่อยๆตัดไปนะคะ ที่เราใช้ลวดก็เพื่อที่เราจะได้ตัดได้เร็วขึ้นนะ ไม่ต้องกลัวหลอดจะขาด ถ้าเราไม่ใช้ลวดก็ได้นะคะ แต่เราต้องตัดอย่างระวังค่ะ เราก็ตัดช้าๆนะคะ จะเสียเวลานะ ถ้าใช้ลวดเราก็ตัดไปเลยแบบนี้ ซอยเล็กๆนะคะ ตัดไปจนสุดปลายหลอดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องนิชาเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ ลวดของเราต้องคอยจับไปด้วยนะคะ ให้อยู่ด้านบนสุดเลยค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ดึงลวดออกมาเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ที่เราตัดซอยเล็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปแล้วค่ะ เตรียมปืนกาวเลยนะคะ แล้วก็เตรียมตัวร้อนนิ้ว <laughs> ร้อนนิ้วของเราด้วยนะคะ เราจะใช้กาวมาแต้มตรงนี้ค่ะ ตรงที่เราไม่ได้ตัดขาดนะคะ ให้ที่ตรงที่เราตัดเนี่ยไว้ด้านบน แล้วก็หรือ เราจะ ถือแบบไหนก็ได้ตามความถนัดของตัวเองเลยค่ะ แต่เราแต้มกาวในส่วนที่เราไม่ได้ตัดนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนไปแต้มกาวไปค่ะ เราจะม้วนไปจนสุดปลายหลอดเลยนะคะ ม้วนไปด้วยแต้มกาวไปด้วยค่ะ จน สุดปลายหลอดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ยีเลยค่ะ ยีเกสรให้บานนั่นเองค่ะ หรือให้ฟูๆนะคะ เราก็ยีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจค่ะ ว่าเราต้องการให้เกสรเนี่ยบานประมาณไหนกัน เมื่อเราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะติดกลีบสีขาวก่อนนะคะ ด้านในค่ะ ก็ใช้กาวร้อนแต้มตรงนี้ค่ะ กาวร้อน <laughs> ปืนกาวนะคะ ใช้ปืนกาวมาแต้มค่ะ แล้วก็นำกลีบไปติดเลยนะคะ ติดแบบนี้ค่ะ เรียงกันไปเรื่อยๆจนครบ5กลีบ ค่อยๆติดไปเรื่อยๆค่ะ กาวก็แต้มนิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าหลอดเนี่ยจะติดง่ายมากเลย ติดเรียงกันไปค่ะ จนครบ5กลีบนะคะ เมื่อติดเสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดูตกแต่งให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวกาวแห้งแล้วเราจะขยับไม่ได้นะคะ ด้านหลังแบบนี้ถ้ามี เศษที่เหลือๆเราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ ถ้ากลีบไหนเราต้องการจะดัดอีกก็สามารถดัดได้เลยนะคะ ถ้ากาวแห้งนะ กาวแห้งแล้วเดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปก็คือติดกลีบสีชมพูกันค่ะ กลีบด้านนอก แต้มกาวด้านหลังนะคะ เราจะติดแบบนี้ค่ะ หงายขึ้นนะคะ ให้ด้านงอเนี่ย ด้านงอ ให้กลีบของเราเนี่ยหงายขึ้นนะคะ เราอย่าลืมนะคะ เราต้อง เล็งกลีบให้ดีนะคะ เศษตรงนี้เราตัดออกก็ได้นะคะ แล้วเราก็ติดกลีบที่2ให้ ติดแบบนี้ค่ะ ตรงข้ามกัน เราแบ่งครึ่งก่อนเลย ต่อไปเราก็จะติดกลีบที่3ที่4กันนะคะ อย่าลืมนะคะ พลิกกลับด้านมาด้านหน้าเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนนะคะ ว่าพอดีไหม ไม่พอดีเราก็ต้องขยับกลีบของเราให้พอดีค่ะ สองกลีบสุดท้ายก็ติดเหมือนกันค่ะ เมื่อเราติดครบ6กลีบแล้วเราก็รอให้กาวแห้งนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ดู แต่งกลีบของเราให้สวยงามค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะนำเหรียญของเรามาติดนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลอดนี้เราจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ กลีบด้านนอกค่ะ ดูแต่งกลีบให้สวยงามค่ะ เพราะเดี๋ยวกาวแห้งเราจะดึงไม่ได้แล้วนะคะ เหรียญที่เราพับไว้แล้วนะคะ วิธีพับเราก็ไปดูคลิปก่อนหน้านั้นได้นะคะสำหรับการพับเหรียญโปรยทานตรงนี้นะคะ ก็เราก็ขึ้นฐาน4แล้วก็เก็บเหรียญเหมือนเดิมค่ะ นำกาวมาแต้มตรงนี้นะคะ แล้วก็นำเหรียญมาติดกันค่ะ ติดกับดอกไม้ของเรา รอให้กาวแห้งค่ะ เมื่อกาวแห้งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำเหรียญโปรยทานกันในวันนี้ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยงามโดนใจเราไหมนะคะ เราทำเองก็ต้องภูมิใจนะ ลองทำดูนะคะ น่าจะทำกันได้นะ ดูหลายๆรอบก่อนก็ได้นะคะ ขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องนิชาเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ